คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่คิดว่าจะทำประกันภัยพรบไปทำไม
ทำไมต้องต่อพรบด้วยอะพี่ ยุ่งยากเสียเวลา
มีไว้แค่ขี่ไปซื้อของหน้าปากซอย ไม่เห็นจำเป็นต้องทำพรบเลย
ก็ขี่ดีอยู่แล้วนะ ไม่เคยชนเลยอะจะเสียเงินต่อพรบไปทำไมอีก เสียเงินฟรีเปล่าๆ
รถผมมันเก่า ใช้มานานแล้วครับ ขับช้าๆมันก็ไม่เคยชนใคร ไม่เห็นต้องทำพรบเลย ทำมาก็ไม่เคยได้ใช้
แล้วคุณรู้ไหมว่าชีวิตเราทุกคนมีความเสี่ยงอยู่รอบด้านในทุกๆวันที่เราก้าวเท้าออกจากบ้าน ไม่ว่าจะไปเรียน ไปทำงาน ไปเที่ยว ไปสังสรรค์กับเพื่อน หากเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น และรถคุณไม่มีประกันภัยพรบจะเป็นยังไง หากรถคุณไม่มีประกันภัยพรบเมื่อเป็นฝ่ายผิด คุณต้องจ่ายค่ารักษาให้คู่กรณีทั้งหมด และถ้าคุณบาดเจ็บ คุณก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเอง หากเจ็บหนักและไม่ใช่ฝ่ายผิด จะไม่ได้รับเงินชดเชยรายวัน กรณีต้องนอนพักรักษาในโรงพยาบาล ถ้าคุณโชคร้ายถึงขั้นพิการหรือเสียชีวิตก็จะไม่ได้รับเงินชดเชย กรณีเสียอวัยวะ พิการหรือเสียชีวิตสูงสุดถึง ห้าแสน บาท หรือกรณีบาดเจ็บสูงสุดถึง แปดหมื่น บาท ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับปรับได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อไม่มีประกันภัยพรบก็ต่อภาษีรถไม่ได้ และยังเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายที่มีโทษปรับอีกด้วย แล้วหากยังมีการฝ่าฝืนอย่างต่อเนื่อง ก็อาจส่งผลให้ป้ายทะเบียนรถคุณถูกระงับการใช้งานได้ เห็นแล้วใช่ไหมว่าประกันภัยพรบเป็นสิ่งสำคัญที่รถทุกคันต้องมี เพราะนอกจากจะเข้ามาช่วยคุ้มครองเยียวยาความสูญเสียทั้งชีวิตและการบาดเจ็บให้คุณและผู้โดยสารในรถของคุณแล้ว ยังช่วยคุ้มครองเยียวยาความเสียหายของคนอื่นๆ ที่ใช้ถนนร่วมกับเราด้วย ถือเป็นการบริหารความเสี่ยงและรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมไปพร้อมกัน ทั้งนี้จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอัตราการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ เก้า ของโลก นั่นคือปีละประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย หรือคิดเป็น สามสิบสองจุดเจ็ด คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน ถือเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดอันดับหนึ่งในเอเชีย และในภูมิภาคอาเซียนนอกจากนี้ยังมีข้อมูลผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนจากการบูรณาการข้อมูล สาม แห่งได้แก่ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด พบว่าอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นอัตราการตายร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ ต่อประชากร หนึ่งแสน คน โดยกลุ่มอายุที่เสียชีวิตสูงสุดเป็นเด็กและเยาวชนอายุระหว่าง สิบถึงยี่สิบสี่ ปีโดยจำนวนผู้เสียชีวิตสูงถึง สองพั เจ็ดร้อยสามสิบแปด คน เทียบเท่ากับโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษจำนวนหนึ่งโรงเรียน เห็นตัวเลขสถิติที่ว่านี้แล้ว คุณเห็นด้วยไหมว่าในแต่ละวันชีวิตเราทุกคนมีความเสี่ยงมากแค่ไหน เมื่อต้องใช้รถใช้ถนน ฉะนั้นเงินค่าเบี้ยประกันภัยพรบเพียงไม่กี่ร้อยบาทต่อปี สามารถช่วยบริหารความเสี่ยง และเยียวยาความเสียหายให้กับผู้ขับขี่รถ เจ้าของรถ หรือผู้ประสบภัยจากรถจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้สูงสุดเป็นหลักแสนบาท อีกทั้งยังถือเป็นความรับผิดชอบที่เจ้าของรถจะต้องช่วยกันสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยให้กับทุกคนในสังคม เพราะอุบัติเหตุแต่ละครั้งไม่ใช่แค่เราและคู่กรณีที่บาดเจ็บหรือสูญเสีย แต่ยังรวมถึงครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วย วันนี้สำนักงานคปภ.พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางอีกครั้ง เพื่อส่งมอบความอุ่นใจจากการทำประกันภัยพรบพร้อมปลุกจิตสำนึกเพื่อสังคมให้กับเจ้าของรถและผู้ขับขี่ทุกคนภายใต้โครงการพรบรุกทั่วไทย เบี้ยประกันภัยเพียงไม่กี่ร้อยบาทที่คุณจ่ายไปจะช่วยคุ้มครองและเยียวยาความสูญเสียของครอบครัวคุณได้ เมื่อต้องเผชิญกับอุบัติเหตุจากรถที่ไม่คาดคิด